อ่ะมาการทดสอบค่าเฉลี่ยของประชากรในประชากรเดียวก่อนนะบทนี้นะ การทดสอบสมมติฐานเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยของประชากรก็คือมิวนั่นแหละน้ำหนักเฉลี่ยความสูงเฉลี่ยรายได้เฉลี่ยอะไรก็แล้วแต่เฉลี่ยก็ไปอยู่ในโจทย์ประยุกต์ก็แล้วกันนะ นี่จะพูดทั่วไปว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยนะประชากรเดียว สมมติฐานที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยก็จะมีสามแบบอย่างที่บอกนะอย่างที่บอกก็มีสามแบบนะแบบที่หนึ่ง อันนี้แบบที่หนึ่งเนี่ยสังเกตดูตรง เอช หนึ่ง นะมีเครื่องหมายมากกว่าเพราะอันนี้เรียกข้างเดียวข้างมากนะ อ่าเวลาตั้งสมมติฐานตั้งแบบนี้ก็ได้นะ เอช หนึ่ง นะ มิว มากกว่าตัวมิวศูนย์เนี่ยอาจจะเป็นค่าคงที่ใดค่าคงที่หนึ่งนะมิวศูนย์ต้องอยู่ในสูตรนะ มิวศูนย์เนี่ยอยู่ในสูตรเป็นค่าคงที่นะ แล้วก็ เอช ศูนย์ ก็จะเป็นมิวน้อยกว่าเท่ากับห้าสิบ นะ หรือแบบที่สองแบบที่สอง แบบที่สองเวลาเป็นลักษณะอย่างนี้ให้สังเกตตรงนี้นะมิวน้อยกว่าห้าสิบเงี้ยประมาณนี้นะแบบข้างเดียวข้างน้อยตัวนี้นะ เพราะนั้นบนมิวก็จะเป็นมากกว่าเท่ากับห้าสิบนะสังเกตว่ามันจะเติมเต็มกันนะ เติมเต็มกัน คอควายนะตัวอย่างถ้าเป็นอย่างนี้นะคอควาย เอช ศูนย์ ก็จะมิวเท่ากับห้าสิบ เอช หนึ่ง มิวไม่เท่ากับห้าสิบอันนี้นะเป็น สมมติฐาน สองสองด้านนะสองด้าน สองด้าน ส่วนอันนี้เป็นสมมติฐานทางสถิติ เอช ศูนย์ เอช หนึ่ง ด้านเดียว ด้านน้อย ส่วนอันนี้เป็นสมมติฐานทางสถิตินะ ด้านเดียวด้านมาก นะด้านมาก เป็นสมมติฐานที่เราต้องทดสอบนะ ทีนี้การเขียนสมมติฐานจริงๆแล้วนะเขียน ตัว เอช ศูนย์ กรณีด้านเดียวเลยนะตรงนี้อันนี้ด้านมากเลยนะกับด้านน้อยนะ การเขียน เอช ศูนย์ คือเขียนให้มันเติมเต็มนะเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปสรุปนะ แต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเขียนแบบนี้มันถูกต้องแค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะจริงๆที่ถูกต้องจริงๆให้เขียนว่ามิวเท่ากับ ห้าสิบ นี่เฉพาะตัวบนนะตัวบน อันนี้ที่ถูกต้องจริงๆคือมิวเท่ากับห้าสิบนั่นเอง นะ ส่วนตัวล่างก็จะเป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้น ให้ สำหรับเราในการทำตัวอย่างทำแบบฝึกหัดให้เราเขียนทั้งสองแบบตรงนี้นะหมายถึงบรรทัดบนเนี่ย เอช ศูนย์ ให้เขียนอย่างนี้ หรือใช้คำว่าหรือไปเลยนะหรือ นี่ก็เหมือนกันหรือให้รู้ว่าที่ถูกต้องจริงๆนั้นมันต้องใช้เครื่องหมายเท่ากับลูกเดียวนะ เออ เท่ากับลูกเดียว จริงก็คือนี้ h ศูนย์อย่างเงี้ยมิวเท่ากับห้าสิบ แล้วก็ h หนึ่ง มิวมากกว่าห้าสิบอันเนี้ยถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่เป็นการทดสอบข้างเดียวข้างมาก ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็น h ศูนย์ก็มิวเท่ากับห้าสิบอีก แล้วก็ h หนึ่งก็จะมิวน้อยกว่าห้าสิบนี่ถูกต้องจริงๆอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะช่วงแรกเราก็เขียนไปแบบนี้แหละเขียนไปทั้งสองอันนี้ นะ หรือ หรือนะสาระสำคัญไปดูที่ h หนึ่งเอานะ เขียนแบบนี้ อ่ะ นี่เป็นการทดนี่เป็นตั้งสมมติฐานในหัวข้อนี้หัวข้อนี้ก็คือทดสอบค่าเฉลี่ยประชากรเดี่ยวคือทดสอบกับเกณฑ์ค่าคงที่ใดค่าคงที่หนึ่งในที่นี้ก็ทดสอบกับห้าสิบ การเลือกใช้ตัวสถิติอันนี้จำนะ จำคือหลักของวิชาสถิติก็คือว่าถ้าเรามีข้อมูลปกตินะนะเราต้องการทำอะไรเกี่ยวข้องกับความน่าจะเป็น ข้อมูลตัวนี้เราก็ต้องแปลงข้อมูลปกติตัวนี้ให้มันเป็นค่ามาตรฐานให้เป็นคะแนนมาตรฐานซึ่งสูตรหลักของมันก็คือ นะสูตรหลักก็คือ Z ของอะไรนะ ก็ให้ไปลบกับค่าเฉลี่ยของอันนั้นแล้วหารด้วยส่วนเบนมาตรฐานของอันนั้น นี่คือหลักของมัน แล้วเราก็ไปอาศัย การแจกแจงปกติของ Z หรือการแจงความน่าจะเป็นของมันในการย้อนมาดู ค่าความน่าจะเป็น ต่างๆซึ่งเกี่ยวข้องกับเราความน่าจะเป็นก็คือระดับนัยสำคัญ ซึ่งในตัว Z ตัวนี้เราจะเรียกว่าค่ามาตรฐานนะค่ามาตรฐาน อ่ะ กรณีรู้ความแปรปรวน จริงๆก็อันเดิมนั่นแหละอันที่หนึ่งนี้ก็คือรู้ซิกมา ใช้ Z อันเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ถ้าเขาพูดความแปรปรวนหมายถึงซิกมากำลังสอง ในเรื่องนี้ท่องว่ารู้ซิกมาใช้ Z ก็ได้เป็นการท่องรู้สึกจะเป็นรอบที่สามแล้วนะ รู้ซิกมาใช้ Z ก็คือค่ามาตรฐานอันนี้จะมีการแจกแจงแบบปกติ ทีนี้ อ่า ไม่รู้ซิกมา n เล็ก นะก็เห็นว่าไม่รู้ซิกมา n เล็กแล้วก็ใช้ t อ่าก็ท่องเป็นรอบที่สามแล้วนะ เวลาใช้ t นะเราก็มี degree of freedom มาเกี่ยวข้องด้วยนะ ไม่รู้ซิกมาเราก็ใช้ตัว s นะตัว s ตรงนี้ ตัว s เนี่ย แทนซิกมา แทนซิกมา ส่วนส่วนมิวศูนย์ตัวนี้ก็คือค่าคงที่นะ มิวมิวศูนย์นี่เป็นค่าคงที่ นะค่าคงที่ นั่นคือเราไม่รู้ซิกมา n เล็กเราก็พบว่าค่ามาตรฐานเนี่ยนะ ค่ามาตรฐานเนี่ย จะมีการแจกแจงมันไม่ไม่เป็นปกตินะจะเป็นแบบที่นะฮะ ทีนี้กรณีที่สามก็คือ ไม่รู้ซิกมาแล้วก็ n ใหญ่แล้วก็บอกว่าใช้ z อันนี้เราควรจะท่องให้จำนะสามอันนี้ แม้ว่าเราจะจะมีเอกสารในการ มีสูตรให้ตอนสอบอะไรก็แล้วแต่นะเราควรจะท่องให้จำนะ ใช้ z อ่า รู้ซิกมาใช้ z ไม่รู้ซิกมา n เล็กใช้ t ไม่รู้ซิกมา n ใหญ่ใช้ z ไม่รู้ซิกมาเนี่ยเราก็ต้องใช้ s แทนนะ s คืออะไร s คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่าง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่าง คือ s นะ เอาละมาดู อันนี้นะ ตัวอย่าง แรกนะ อ่าตัวอย่างนี้ วิธี ทำนะคะแนนสอบโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์มีการแจกแจงแบบปกติมีคะแนนเฉลี่ยห้าสิบ ความแปรปรวนหนึ่งร้อยสิบสี่ความแปรปรวนเป็นสเกลยกกำลังสองนะสุ่มตัวอย่างนักศึกษาปีหนึ่งมหาลัยแห่งหนึ่ง มาสิบหกคนสอบถามโอเน็ต วิชาคณิตศาสตร์และคำนวณค่าเฉลี่ยนักศึกษากลุ่มนี้ได้คะแนนเฉลี่ยห้าสิบสามคะแนนข้อมูลที่ได้จากนักศึกษากลุ่มนี้สรุปได้หรือไม่ว่า คะแนนเฉลี่ยวิชาโอเน็ตของนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งนี้มากกว่าห้าสิบคะแนนที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้โจทย์มันจะหลอกๆนิดนึงนะ สาระสำคัญเวลาอ่านก็คือประชากรคือ นักศึกษามหาลัย นักศึกษามหาลัยก็คือคะแนนโอเน็ตของนักศึกษามหาลัยแห่งนี้ซึ่งเราไม่รู้เราไม่รู้ เราไม่รู้ แต่ที่เรารู้มีอันหนึ่งก็ทั้งประเทศนะทั้งประเทศทั้งประเทศเนี่ย ประเทศเลยนะทั้งทั้งประเทศ ทั้งประเทศเนี่ยมีคะแนนเฉลี่ย ห้าสิบ นะ แล้วก็ความแปรปรวนตัวนี้ ทั้งประเทศก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ถอดออกมาก็ เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถอดรูทออกมาก็ได้ สิบสอง นี่คือที่เรารู้และที่โจทย์พยายามบอก นะ ประชากรเรื่องนี้ก็คือ เนี่ยนักศึกษามหาลัยแห่งนี้นะ คือประชากร เราไม่รู้ค่าเฉลี่ยไม่รู้ความแปรปรวนของประชากรนะของประชากรเรานะแต่เรารู้ระดับประเทศ การที่เขาบอกอย่างนี้บอกให้เรายืมมาใช้ ยืมของประเทศมาใช้เป็นของมหาวิทยาลัย แปลว่าโจทย์ข้อนี้เรารู้ส่วนเบนมาตรฐานของมหาวิทยาลัยก็คือยืมส่วนเบนมาตรฐานของประเทศมานะ ที่เขาบอกช่วงแรก สมมติคะแนนสอบโอเน็ตของทั้งประเทศเนี่ยมีการแจกแจงแบบปกติมีคะแนนเฉลี่ยห้าสิบคะแนนเฉลี่ยตัวนี้นะ มันจะเป็นเกณฑ์ ในข้อนี้นะก็คือมิวศูนย์นั่นเองเกณฑ์ในข้อนี้ ทีนี้สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือนะ คะแนนโอเน็ตคณิตศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนะ เราอยากรู้ เราก็ไปสุ่มมานะสิบหกคน n เท่ากับสิบหก นะแล้วสอบถามคะแนนโอเน็ตเราพบว่าได้คะแนนเฉลี่ยโอเน็ตเท่ากับ ห้าสิบสามคะแนน เนี่ย ทีนี้จากข้อมูลที่ได้เนี่ยห้าสิบสามคะแนนเนี่ยจะสรุปได้หรือไม่ว่าคะแนนเฉลี่ยของนักศึกษามหาลัยแห่งนี้ มากกว่าห้าสิบคะแนนก็คือก็คือมากกว่าของระดับประเทศ ห้าสิบตัวเนี้ย มากกว่าของระดับประเทศจะสรุปได้หรือไม่ ในตัวอย่างที่เราเห็นได้ห้าสิบสามเราเห็นว่ามันมันมันก็มากกว่าห้าสิบอยู่ แต่ว่าเนื่องจากว่ามาจากตัวอย่างแค่สิบหกเนี่ย เวลา เอาห้าสิบสามหรือเอาสิบหกคนเนี่ยไปให้ กลายเป็นคะแนน เฉลี่ยของมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย มันจะได้หรือไม่ได้จะเล็กเกินไปหรือเปล่าตัวอย่างนี้ห้าสิบสามตัวนี้จะมีน้ำหนักความสำคัญพอหรือไม่นะ ห้าสิบสามเห็นอยู่มันมากกว่าห้าสิบแต่ว่าเนื่องจากว่าสุ่มจากตัวอย่าง มันจะมีน้ำหนักความน่าเชื่อถือพอหรือไม่ที่จะสรุปว่า นักศึกษามหาลัยแห่งนี้มีคะแนนโอเน็ตมากกว่าห้าสิบคะแนนนะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้เราทำนะอ่านโจทย์ดีๆแล้วก็ค่อยๆทบทวนไปทีละ step นะทีละ step นะ แล้วก็ให้ทดสอบที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่นะ เอาละ อันนี้เรามาแสดงวิธีทำนะ เริ่มจากวิเคราะห์ว่านะ วิเคราะห์ว่ารู้นะ เราเราทำเป็นขั้นตอนดีกว่านะ การทดสอบสมมติฐานเราก็ขั้นที่หนึ่งนะ แล้วก็ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งคือตั้งสมมติฐาน เอช ศูนย์ นะ กับ เอช หนึ่ง ตั้งสมมติฐาน เอช ศูนย์ กับ เอช หนึ่ง เอช ศูนย์ คือ เอช หนึ่ง คือ โจทย์ก็ให้ทดสอบว่าคะแนนโอเน็ตหรือมิวของมหาลัยอย่างนี้มากกว่า ห้าสิบ คะแนนหรือไม่นี่สมมติฐานทั่วไปคำว่ามากกว่าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเพราะฉะนั้นในโจทย์นี้ มากกว่านี้ต้องตั้งเป็น เอช หนึ่ง เนี่ยตั้งเป็น เอช หนึ่ง ก็คือมิวของมหาลัยนะมากกว่า ห้าสิบ นะ ส่วน เอช ศูนย์ เราก็ตั้งให้เติมเต็มกับ เอช หนึ่ง ก็น้อยกว่าเท่ากับ ห้าสิบ และก็ อย่าลืมที่ครูบอกว่าให้เขียนให้มันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ ห้าสิบ ตรงนี้นะ หรือนะหรือหรือ นะ เขียนว่าอย่างนี้ หรือมิวเท่ากับ ห้าสิบ นะตัว ห้าสิบ นี้ก็จะเป็น มิวศูนย์ที่อยู่ในในโจทย์นะเป็นเกณฑ์เป็นค่าคงที่ ขั้นที่สอง โจทย์กำหนดแอลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ โจทย์กำหนดแอลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทีนี้ ขั้นสามนะขั้นสาม ก็คือวิเคราะห์ จะเลือกใช้ Z หรือใช้ T นะ ตอนนี้สังเกตอธิบายแล้วนะโจทย์บอก ซิกมาหรือส่วนเบนมาตรฐานของประชากรระดับประเทศมาให้เจตนาของโจทย์คือต้องการให้ มหาวิทยาลัยเนี่ยยืมซิกมาตัวนี้มาใช้เป็นของมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้น วิเคราะห์ก็คือรู้ซิกมา ใช้ Z จบเลยนะ Z ตัวนี้เราเรียกว่า Z คำนวณนะสูตรของมันก็คือเอา x bar จากตัวอย่างนั่นแหละมาลบด้วย มิวศูนย์มิวศูนย์ก็คือตัวที่อยู่ในสมมติฐานนี่แหละมิวศูนย์ก็คือห้าสิบเนี่ย นะ แล้วหารด้วยซิกมาส่วน root n นะ ตัวอย่างนี้แม้ n จะเล็กก็จริงนะ n เท่ากับสิบหกน้อยกว่าสามสิบเรียกว่า n เล็กก็จริงแต่ว่าเรารู้ซิกมานะรู้ซิกมา รู้ซิกมาเราก็ต้อง ไม่ใช้ t นะเราก็ใช้ z ปกติ ซึ่งตัวนี้เวลาเราแทนค่านะ x bar ก็ ห้าสิบสาม จากตัวอย่างมิวศูนย์คือ ห้าสิบ ข้างล่างคือซิกมาคือ สิบสอง รูท n คือรูทสิบหกนะข้างบนเป็น สาม รูทสิบหก สี่นะ สี่ สิบสอง หาร สี่ ก็เหลือ สาม ได้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นี่คือ z คำนวณนะ z คำนวณได้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ต่อไปขั้น สี่ ขั้นนี้นะ เราเปิดตารางเขียนค่าวิกฤตนะเราเขียนว่าค่าวิกฤตเราทำหลายอย่างนะขั้นนี้ เราก็เปิดตารางนะการเปิดตารางก็เรารู้แล้วว่าขั้นสามเนี่ยเราใช้ z เพราะฉะนั้นเราเปิดตาราง z ห้อย อัลฟานะก็คือ z ห้อย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่เราก็ ดูที่ ตารางที่บรรทัดสุดท้ายบรรทัด degree of freedom นะเป็น infinity แล้วเราก็ วาดรูปนะวาดรูปนะ รูปที่เราวาดนั้น นะก็จะเป็นแบบนี้ เป็นการทดสอบข้าง ข้างมากข้างมากข้างมากเพราะฉะนั้นเราก็จิ้มด้านขวา จิ้มด้านขวานี่คือค่าวิกฤต จิ้มจุดที่เราประมาณแล้วว่า มีพื้นที่แรงเงาตรงนี้นะพื้นที่แรงเงาตรงนี้ พื้นที่แรงเงาตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซึ่งเราได้ตรงนี้เป็น Z ห้อยด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จุดตรงนี้จะมีค่าเท่าไหร่เราก็ไปเปิดตารางนะ ตารางก็เป็นตาราง T ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ สองจุดสามสองหก นะ สองจุดสามสองหก สองจุดสามสองหก อ่า ตรงนี้ได้ สองจุดสามสองหก จุดตรงนี้ ด้านขวาเนี่ยเป็นค่าวิกฤต ความสำคัญของค่าวิกฤตคือ สองจุดสาม เนี่ยจะแบ่งพวก Z ทั้งหลายเป็นสองส่วน Z ที่อยู่ตรงเส้นนี้ ตรงนี้ เนี่ย Z เหล่านี้จะนำสู่ผลการปฏิเสธ เอช ศูนย์ Z เหล่านี้คือ Z ที่มากกว่า สองจุดสาม ส่วนอีกอันหนึ่ง เป็น Z ค่าวิกฤตจะแบ่ง Z เป็นสองส่วน ส่วนนี้จะเป็นเยอะเลยนะ Z ตรงนี้ Z พวกนี้จะนำไปสู่การยอมรับ เอช ศูนย์ อ่า ทีนี้เรามาดูนะ Z จะยอมรับหรือจะปฏิเสธนะ จะยอมรับหรือจะปฏิเสธ เราก็มาดู Z ที่เราคำนวณเนี่ย Z คำนวณได้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันอยู่ตรงไหน โดยปกติ Z ตรงนี้มีค่าเป็นศูนย์ แล้ว Z Z ตรงนี้มีค่าเป็น สองจุดสาม เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย มันก็จะอยู่ นะ หนึ่งจุดศูนย์ ก็จะอยู่แถวๆนี้นะ อันนี้เรียกว่า Z คำนวณนะมีค่าประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ ตรงนี้นะ อืมเห็นว่า Z คำนวณนั้นตกในบริเวณที่เราจะต้องยอมรับ เอช ศูนย์ นะความสำคัญของ การผลการทดสอบสมมุติฐานเนี่ยมันอยู่ที่เส้นแกนนอนตรงนี้นะ แล้วก็มีจุดที่เป็นค่าวิกฤตที่ได้จากการเปิดตาราง แล้วก็ค่านี้มันจะบังคับโดยอัลฟานะค่านี้นะ ค่าวิกฤตนี้จะแบ่ง ค่า Z ออกเป็นสองส่วน ส่วนที่น้อยนำไปสู่การยอมรับ เอช ศูนย์ กับส่วนที่มากนำไปสู่การปฏิเสธ เอช ศูนย์ ทีนี้ เราก็จะเอา Z ในขั้นตอนที่สามเรียกว่า Z คำนวณมาดูว่ามันตกอยู่ในบริเวณยอมรับหรือตกอยู่ใน บริเวณปฏิเสธ โดยพิจารณาค่าของมันว่า มากหรือน้อยกว่าตรงค่าวิกฤต แต่ทีนี้เราได้ Z หนึ่ง หนึ่งมันก็จะน้อยกว่า สองจุดสาม เนี่ยมันอยู่ด้านซ้าย มันก็ตกในบริเวณยอมรับ เอช ศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นนำไปสู่ข้อสรุปขั้นห้า นะ เราพูดว่า Z คำนวณ ตกในบริเวณ ยอมรับ เอช ศูนย์ นะ บอกไปเลยนะ แล้วก็ดังนั้น ยอมรับ เอช ศูนย์ เราก็ไปดูสมมติฐานทางสถิติของเรานะ ยอมรับ เอช ศูนย์ ก็คือยอมรับตัวนี้ แสดงว่าอย่างเงี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้มีมากกว่าห้าสิบเนี่ยไม่ใช่ เราก็ไปย้อนไปดูโจทย์ โจทย์ก็บอกว่าจะสรุป นะ โจทย์ก็บอกว่า โจทย์ก็บอกจะสรุปได้เลยไหมว่าคะแนนเฉลี่ยโอเน็ตมากกว่าห้าสิบ มากกว่าห้าสิบ เพราะเราเห็นว่าเราได้ตัวอย่างห้าสิบสาม จะสรุปได้ไหมว่าคะแนนโอเน็ตของมหาลัยเนี่ยมากกว่าห้าสิบ ได้หรือไม่ว่า มากกว่าห้าสิบได้หรือไม่ในเมื่อผลเนี่ยยอมรับตัวนี้ แสดงว่าตัวนี้ก็ไม่ยอมรับอีก นะ สรุปได้หรือไม่ว่ามากกว่าห้าสิบเพราะฉะนั้นตรงนี้เราดูสองสามรอบดูสองสามรอบผลก็ยอมรับ เอช ศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็บอกว่า นะ ไอ้ห้าสิบสามที่ได้จากตัวอย่างนี้นะ ข้อมูลห้าสิบสาม ได้จาก ตัวอย่างนี้นะ ยังมี น้ำหนัก ความน่าเชื่อ ถือ ไม่พอที่จะสรุป ว่า คะแนน โอเน็ต เฉลี่ย ของมหา ลัย มากกว่า ห้าสิบ คะแนน นะ มากกว่า หรือเขียนสั้นๆก็ได้ว่า ดังนั้นนะ ยังสรุปไม่ได้ว่าคะแนนเฉลี่ย โอเน็ตเฉลี่ยของมหาลัยเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คะแนนยังสรุปไม่ได้แม้ว่าตัวอย่างจะได้ ห้าสิบสาม เอ็น อยู่มันมากกว่าแต่มันมาจากตัวอย่างที่อาจจะน้อยนิดนะน้ำหนักความน่าเชื่อถือยังไม่พอนะ เพราะผลของเราเนี่ยมัน มันออกมายอมรับ เอช ศูนย์ นะ พอยอมรับ เอช ศูนย์ เสร็จเราก็ต้องไปแปลให้เข้ากับที่โจทย์ถามโดยกลับไปดูที่ เอช ศูนย์ เอช หนึ่ง นะกลับไปดูที่ เอช ศูนย์ เอช หนึ่ง ที่เราตั้งนะแล้วก็แปลผลให้เข้ากับที่โจทย์เขา ให้เราทดสอบนะ แปลว่า ห้าสิบสามนะยังยังยังมากไม่พอนะห้าสิบสามยังมากไม่พอ ถ้าจะให้มากให้พอเนี่ยตรงนี้ต้องออกมาได้แล้วมากกว่า สองจุดสาม นะนี่ตรงนี้ค่าวิกฤตมัน สองจุดสาม ถ้าตรงนี้ออกมาเป็น สองจุดห้า นะ สองจุดห้า ตรงนี้แสดงว่าเราต้องทำให้ ห้าสิบสาม ตัวนี้ มากกว่านี้อาจจะเป็น ห้าสิบห้า ห้าสิบหก หรือเราอาจจะทำให้ ตัวข้างล่างเนี่ยน้อยลง ก็คือทำให้ขนาดข้อมูลตรงนี้มากขึ้น ก็ได้เราต้องไปเก็บข้อมูลใหม่นะแต่ณบัดนี้ตอนนี้ ห้าสิบสาม เนี่ยยังมากไม่พอที่จะสรุปว่า คะแนนเฉลี่ยของมหาลัยมากกว่า ห้าสิบ นะการทดสอบต่างๆก็มี ห้า ขั้นแบบนี้นะ ขั้นที่ห้าอาจจะทำความเข้าใจยากนิดหนึ่งนะแต่ว่า ควรจะทำให้ครบกระบวนการทั้ง ห้า ขั้นแม้ว่าการสรุปตรงนี้จะจะยากนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ควรจะจบด้วยคำว่าที่ระดับ นัยสำคัญ ถ้าไม่ลืมก็เขียนด้วยนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ควรจะเขียนไว้ด้วย